สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ106กูรูทอล์กพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำทุกวันอังคาร ถึงวันพฤหัสบดีช่วงบ่าย 2:30นะคะเราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการ และวันนี้สุดยอดกูรูที่พูดคุยกับเรานะคะเป็นนักคิดนักเขียนนักพูดนะคะท่านอาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับหนูปุ๊กสวัสดีมากนะวันนี้ไม่ได้เจอกันนานแล้ว
ค่ะ ใช่ช่วงโควิดนี่โอ้โห
<laughs> อ่าครับ
ทำให้หลายๆคนบอกว่าชีวิตเปลี่ยนไปเยอะเลยพอเราหมดห่วงเรื่องการจะเป็นโควิดไหมพอเป็นแล้วเรามีความรู้สึกว่า อ่ะคราวนี้เดินหน้าลุยแล้วเพราะเรารู้แล้วมันเป็นยังไง
เออแล้วมัน แล้วตอนเป็นก็ไม่เท่าไหร่ก็ไปเข้าระบบก็หมอให้ยาไอ้อะไรฟาวิพิลาเวียอะไรมาตามสูตร2-3
อ่าค่ะ
วัน3-4 วันก็เรียบร้อยแต่ก็กักตัวตามกติกา นะถึงจะหายแล้วก็อยู่สัก2
นี่
อาทิตย์
ค่ะ
อย่างเงี้ยพอหายเราก็ต้องระวัง
อันนี้ อันนี้มันเป็นหลักของธรรมดาของมนุษย์ไหมฮะอาจารย์ว่าเวลาเรากลัว มันก็เลยจะทำให้เราแบบไม่ค่อยกล้าที่จะทำนั่นทำนี่หรือเปล่าอาจารย์
ใช่ใช่ก็ถึงบอกว่าวิธีขจัดความกลัวพูดแบบกำปั้นทุบดินก็คือว่าจงมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นไปเลย
ลองทำไปเลย
เออมันเหมือนกลัวสิ่งไหนก็ให้ทำสิ่งนั้น
ไม่กล้าเปิดร้านกลัวเจ๊งอาจารย์
ก็ต้องกันถ้าเรามีงบประมาณที่ว่าถ้าเจ๊งแล้วมันหมดตรงนี้เราไม่หมดตัวใช่ไหมก็กันมาทำซะหน่อยถูกไหม
อ่ะ อ่าฮะ
เราทำให้เต็มที่พอมันเจ๊งเราคิดว่าถ้าเจ๊งเราเลิกก็ไม่ถึงกับหมดตัวก็ทำเลยแต่ตอนที่ทำนะแม้จะเจ๊งเราอาจจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง
อ่าฮะ
อ่า
ประสบการณ์อืม
เราจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเราจะกลับมาใหม่ที่มันแข็งแกร่งกว่าเดิมรอบด้านกว่าเดิม
ค่ะ
มีข้อมูลมากกว่าเดิม
อ่าฮะ
เพราะคนที่ทำธุรกิจและประสบความสำเร็จไม่มีใครสำเร็จในครั้งแรกที่นั่น
อือฮึ
หนูปุ๊กกับท่านผู้ฟัง รู้จักบริษัทโซนี่ใช่ไหม
รู้จักค่ะโซนี่
ตำนานของมันโซนี่ครั้งแรกเลยที่บริษัทโซนี่เขาตั้งกิจการมาโดยเจ้าของเนี่ยทายซิว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกเขาทำอะไร
ไม่ใช่เครื่องเสียงใช่ไหม
ลองเดา ไม่ใช่
เหรอ
เครื่องเสียงมันมาทำทีหลัง
อ๋อแล้วโซนี่เขาทำถ้าไม่ใช่เครื่องเสียง
ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกเลยที่บริษัททำเมื่อหลายสิบปีก่อนตอนก่อตั้งเนี่ย
เหรอ ปุ๊กเดานะเดานะฮะอาจารย์กล้องถ่ายรูปอ่ะ
อ่า no
ตู้เย็น
no ใหญ่ไป
อ๋อเหรอตู้เย็นอย่าไปทีวี
<laughs> โอ้นั่นก็ซับซ้อนไปนิดนึง
กระติกน้ำร้อน
ก็เกือบแล้วแต่ลงไปหน่อย
กระทะ
ลงไปอีก
หม้อไฟฟ้าไมโครเวฟ
เกือบเกือบเกือบหม้ออะไร
หม้อ กาแฟ
หม้อหุงข้าว
อ๋อเหรอ
<laughs> แล้วทำไม่สำเร็จด้วยนะ
อ๋อโซนี่ทำหม้อหุงข้าวเหรอ
ไปดูไปแต่ไป search ดูในอินเทอร์เน็ตจะมียุคแรกๆเลยทำหม้อแล้วมีเหมือนกับแบบเคยเห็นเขาขายไอ้เฉาก๊วยมาที่มันมีถังไม้อะ
อ่า ใช่ใช่
ถังไม้แล้วก็มีเสียบปลั๊กปรากฏว่าทำไม่สำเร็จเสียบทีไรระเบิด
โอ
ล้มเหล้ว แล้วการตั้งชื่อโซนี่เนี่ยถามว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ไปดูความเป็นมาคือเจ้าของเป็นคนญี่ปุ่นไม่มีความรู้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แต่ฝันว่าสักวันหนึ่งถ้าบริษัทมันประสบความสำเร็จจะไปตลาดไประดับโลก เพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งชื่อแบรนด์ให้มันดูเป็นฝรั่งหน่อย เขาก็มานั่งนึกเอ๊ะถ้าเป็นฝรั่งจะตั้งชื่ออะไรดีนะเขาก็ดูคนฝรั่งที่เขาพอเคยเห็นในทีวีบ้างจะชื่อจอห์นนี่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ชื่อโทนี่
นี่
<laughs> เออเอาโซนี่ไหม
เออเขามี
ไม่มีความหมายอะไรเขาก็คิดขึ้นมาได้งั้นนะก็เอา
ไม่ได้เป็นชื่อลูกชงลูกชายอะไรเลย
ไม่ได้มีความหมายอะไร ไม่ได้มาจากรากศัพท์อะไร
เออ
ไม่ได้มีเป็นภาษาลาตินมาก่อน มีความหมายยิ่งใหญ่อะไรเนี่ยก็คิดอย่างเงี้ยคือฝรั่งคงชินมั้งเห็นโทนี่จอนนี่อะไรพวกเนี้ย
เออ เอาโซนี่ไปเลย <chuckles>
เอาโซนี่ไปเลย ก็ปรากฏก็เป็นมาตอนก็พัฒนามาเรื่อยพอหม้อหุงข้าวมาได้ผลก็ทำโน่นทำนี่โอ้ยกว่าจะจับทางถูก ว่าคนจะต้องมาทางด้านเกี่ยวกับนวัตกรรมเครื่องเสียง
อ๋อ เครื่องเสียงเออ
กล้องถ่ายรูป หรือว่าอะไรที่มันล้ำๆอ่ะ เนี่ยก็นี่คืออันหนึ่งแสดงให้เห็นว่าการทำครั้งแรกมันยังไม่สำเร็จหรอก
เออ แล้วที่
เพราะฉะนั้นถ้าไม่เริ่มลงมือทำเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเราทำได้ทำไม่ได้ ก็กลัวอยู่นั่นแหละ
แถมที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ฟังอาจารย์คะคนเรามักจะจำแต่ความสำเร็จเนาะตอนที่เขาทำหม้อหุงข้าวไม่
อืม
success ไม่สำเร็จเออไม่มีใครนึกจำ
ก็
เขาเลยมาจำตอนเขาเฮงแล้วอ่ะอืม
ใช่ใช่ ใช่แล้วมาย้อนดูตอนนี้ก็เลยรู้สึกก็ขำๆน่ารักดีนะเพราะเขาสำเร็จยิ่งใหญ่ไปแล้วใช่ไหม
เออ นี่ ใช่ๆนั่นก็คือเป็นเรื่องของความกล้าแต่อย่างหนึ่งอะนะที่ตอนนี้หลายๆคนเขามองเห็นโดยเฉพาะเด็กยุคใหม่นะฮะอาจารย์ก็คือเรื่องของการลุกขึ้นมา
อืม ครับ อืม
เป็นผู้ประกอบการหรือที่เขาเรียกว่าสตาร์ทอัพ
อ่าที่จริงมันฮิตมาหลายปีแล้วนะ
โอ้โฮ เออ
ฮิตเป็นคำที่ฮิตมากหลายปีแล้ว
ค่ะ
ทีนี้อย่างนี้ครับ ในความคิดของผมนะไม่ได้มีใครเขาระบุและแยกแยะแต่ผมแยกเป็นสองนัยยะก็คือสตาร์ทอัพในความหมายดั้งเดิมเลย
ค่ะ
คือพอเริ่มทำธุรกิจปั๊บเนี่ยมันก็ต้องเรียกสตาร์ทอัพแหละคือเริ่มต้น
ค่ะ
จะมายังไม่ต้องไปรู้คือพอทำเป็น SME ถ้าค้าขายนี่คือสตาร์ทอัพคือพอเริ่มต้นแต่ความหมายที่มันมาใช้กันช่วงหลังมาอธิบายธุรกิจที่เกิดใหม่ของหนุ่มสาวเนี่ยมันคือธุรกิจที่เกิดเร็วโตเร็ว
ใช่ๆ อ๋อเป็นยูนิคอร์นอะไรเงี้ยประสบความสำเร็จ
แล้วก็ คือใช่มันต้องเกิดเร็วโตเร็วในเวลาปีหรือ2ปีมันต้องเติบโตเป็น200-300%
อือฮึ
แล้วถ้าเมื่อไหร่มันแตะพันล้าน US ดอลลาร์เมื่อไหร่นั่นแหละจะได้รับฉายาเป็นยูนิคอร์น
อ๋อ
จะเป็นยูนิคอร์นต้องแตะที่เป็นพันต้องเป็น billion นะ
เส้นทางเขาเออ
ทีนี้ มันก็อย่าง Facebook เดิมก็เป็นสตาร์ทอัพมาก่อน
ค่ะๆ
นะพอเป็นสตาร์ทอัพเขาก็พัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่งปัจจุบันก็เป็นมหาอำนาจด้านสื่อออนไลน์ใช่ไหม
อืมค่ะ
Amazon ซึ่งเป็นขายไอ ออนไลน์ในโลกเนี่ยเขาก็เป็นสตาร์ทอัพมาก่อนตอนแรกก็ขายไอ้พวกหนังสือ
ค่ะ อ๋อ
เล็กๆนั้นตอนหลังก็ขยายเป็นตอนนี้เป็นตลาดออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะเจฟเบซอสซึ่งเป็นเจ้าของ
ค่ะ
Amazon เนี่ยก็เป็นมหาเศรษฐีรวยอันดับต้นๆของโลก
อะฮะ
เริ่มต้นก็เป็นมาก่อน แต่เราจะเห็นว่าหลังๆเนี่ยคนรุ่นใหม่พอทำสตาร์ทอัพเนี่ยเขามักจะไม่ปั้นจนกระทั่งนั่นหรอกเขาจะทำจนกระทั่งมันมีคน มาซื้อ
อื
ทำแล้วให้คนมาซื้อไป
ม แล้วก็ขายไปเริ่มใหม่ขายไปเริ่มใหม่อ๋อ
ใช่ใช่ทำแล้วมาซื้อไปเพราะฉะนั้นบางทีสังเกตใน Facebook ก็จะไปซื้อพวก Instagram ซื้อพวกไอ้พวกนี้จะไปซื้อที่มันทำอ่ะ
ค่ะค่ะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะมีสตาร์ทอัพที่ทำแล้วเขาจะทำแล้วไว้ขาย
ค่ะ
สตาร์ทอัพรุ่นใหม่มันจึงเป็นกิจการซึ่งต้องมีองค์ประกอบคือต้องมีแนวคิด คือต้องมีแนวคิดที่อยากทำอะไรก่อนเพื่อแก้ปัญหาเช่น
อืมมีนวัตกรรมมีอะไรเจ๋งๆอาจารย์
Grab นี่ก็ใช่ Grab นี่เดิมเป็นสตาร์ทอัพมาก่อนนะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือเป็นสตาร์ทอัพที่หนึ่งในผู้ก่อตั้งเป็นคนไทยด้วย
โอ้เหรอคะ
เป็นผู้หญิงด้วยถ้าผมจำผิดก็ขออภัยนะแต่ผมว่าผมจำข้อมูลไม่ผิดละ
เออ
เรามีหุ้นส่วนเขาเรียนด้วยกันมาไงมีสิงคโปร์มีฮ่องกงมีเนี่ยในเอเชียเนี่ยแต่ปรากฏว่าจะมาสตาร์ทที่เมืองไทยเนี่ยไม่สำเร็จ
อ๋อ
นี่คือสิ่งที่จะคุยต่อก็คือว่า
อ๋อ
เมืองไทยจึงเป็นประเทศที่ขณะนี้ยังไม่มีสตาร์ทอัพเลย
เพราะอะไรอาจารย์
คือมันจะต้องนอกจากมีแนวคิดมี passion คือมีแรงปรารถนาอย่างแรงกล้าแล้วเนี่ย
อือฮึอือฮึ
สภาวะแวดล้อมของสังคมนั้นอย่างประเทศนั้นเนี่ยมันต้องเอื้อกฎระเบียบกฎหมายมันต้องเอื้อต้องไม่ใช่เป็นระบบราชการที่มันช้าอะไรก็ติดขัดไปหมดคุณดูสิ
อ๋อ อ่าฮะ
Grab มันขนาดไปเกิดที่เมืองนอกนะ Grab นี่ต้องไปเกิดที่สิงคโปร์
ค่ะ
ต้องไปโตที่ฮ่องกงต้องไปที่อื่นก่อนแล้วก็ค่อยนำมาที่เมืองไทยแล้วนำมาถึงเมืองไทยมันสำเร็จเรียบร้อยไหมแล้วก็โอเคแต่ทำไมก็ต้องไปชกไปต่อยกับไอ้พวกแท็กซี่
อืมแล้วมาถึง อ่า
ธรรมดาไปตีกับไอ้พวกที่เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อืม
อันนี้ไงคือระบบ
เราคืออุปสรรคของ Grab ใช่ไหม <laughs> ชีวิตคนเราต้อง
แต่เราไม่ว่ากันเพราะมันก็เป็นท้องถิ่นของเราเป็นอย่างนั้นแต่นี่ให้ชี้ให้เห็นไงว่า
อ่า
มันสตาร์ทอัพมันจะเกิดได้นอกจากจะต้องมีบุคลากรหรือคนรุ่นใหม่ที่มีแนวคิดที่ดีและเป็นสิ่งที่มันสอดคล้องในการแก้ปัญหาชีวิตให้กับคนรุ่นใหม่แต่ว่าคนรุ่นใหม่มีปัญหาเรื่องเรียกรถแท็กซี่
ค่ะ อือฮึ
มีปัญหาเรื่องการ จองที่พักไม่ได้มันถึงมีธุรกิจจองที่พักผ่านแอปใช่ไหมที่อะไร
ค่ะ อ่า
Airbnb
ใช่
Airbnb อะไรเนี่ยนะ
ค่ะ
เนี่ยมันคือสิ่งซึ่งเพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมที่เมืองไทยก็น่าเห็นใจตรงที่ว่าคนรุ่นใหม่ถ้าจะทำสตาร์ทอัพที่นี่นอกจากมีแนวคิดมี passion แล้วเนี่ยสภาวะแวดล้อมองค์ประกอบของโครงสร้างต้องเอื้อ
แสดงว่าเราต้องทำสตาร์ทอัพแบบไทยๆเหรออาจารย์
คือถ้าเราไม่คิดเยอะเราไม่ได้ต้องการที่จะต้องทำไปถึงระดับโลกเราเป็นสตาร์ทอัพแบบไทยๆก็ต้องทำภายใต้ข้อจำกัดแล้วก็ไว้ให้มันเติบโตแล้วมันไปได้แล้วเราค่อยคิดว่าเราจะทำยังไงให้มันใหญ่ขึ้น
โอ้โหแต่ว่าสตาร์ทอัพอย่างที่อาจารย์วสันต์พูดอะนะแสดงว่าเขาต้องมีแนวคิด
ฮะ
เขาต้องมีความชื่นชอบมี passion มากๆขนาดนั้น
อย่างสมมุติเรามีฝีมือทำข้าวขาหมู
อ่า
มันจะไปทำสตาร์ทอัพไงอ่ะมันไม่มีอินโนเวชัน
อืม
ยกเว้นคุณสามารถทำข้าวขาหมูที่ มันสามารถ
ไม่อ้วนอ่ะ
หนึ่งไม่อ้วน
ชอบอย่างนั้นนะทำได้ไหมน้องพี่จะกิน
หนึ่งไม่อ้วนสอง
อ่า
มันสามารถพกพาง่ายแล้วก็สามารถ
เออเออ
แพ็คไปแล้วไปเวฟแล้วได้รสชาติเหมือนเดิมสมมตินะ
อ่าอ่า
แต่มันไม่ใช่แค่นี้ด้วยมันต้องมีระบบอะไรบางอย่างที่มันเป็นอินโนเวชันเป็นนวัตกรรม
อ่าฮะ
เช่นระบบของการ จัดส่งระบบของการเอาไปปรุงอะไรต่อระบบของการไปผสมผสาน
อาเอาไปเป็นขาหมูผัดกะเพราไปเป็นอะไรต่อยอด
อะไรอย่างเงี้ย คือมันต้อง ใช่ใช่แล้วมันต้องมีอะไรที่ตลาดต้องการ
อืม อะฮะ
สิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่ผมอาจจะนึกขาหมูขึ้นมาโดยกว้างๆเพราะคนมันไม่ได้ขาดแคลนขาหมูเพราะนั้นคุณทำออกมาก็เจ๊ง
ค่ะ
มันจะเอานวัตกรรมอะไรไปใส่อ่ะ
อ๋อ อื
ใช่ไหมหรืออย่างเงี้ยบางที
มๆๆ
พืชเกษตรเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีปุ๋ยที่เรียกนาโน
ค่ะ
ใส่ซองใส่ซองเล็กๆเทียบกับปุ๋ยโบราณมันคือเป็นตันต้องใส่รถ
อะฮะ อ๋อประสิทธิภาพของมันน่ะเหรอคะอาจารย์
มันใส่ซองเล็กใส่กระเป๋าได้
โอ
แล้วราคาถูกกว่าแต่มันเป็นนาโน
้ อาๆ
แล้วไคโตซานก็เหมือนกันแต่ก่อนมันต้องเป็นเปลือกไอ้เปลือกหินเปลือกหอยเนี่ยครับไคโตซานกระดูกอะไรที่มันเอาไปสะคนเนี่ยเปลือกกุ้งปัจจุบันเขาก็ทำไคโตซานเป็นน้ำแต่มันก็พัฒนาไปเป็นเกล็ด
อาๆๆๆ เปลือกกุ้งอะไรเออ อา
มันก็ยังหนักยังก็ไปเป็นผงตอนนี้มันเป็นฝุ่นแบบเหมือนแป้งฝุ่นอ่ะ
อ๋อ
นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่ามันเป็นนวัตกรรม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำสิ่งนี้ก็ต้องคิดนวัตกรรมอย่างนี้ขึ้นมา
อา
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเมื่อคิดผลิตภัณฑ์แล้วก็ต้องคิดเลยไปว่าแล้วช่องทางการจัดจำหน่ายจะผ่านอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นสตาร์ทอัพมันก็จะหนีไม่พ้นเรื่องของเกี่ยวกับ
ค่ะ
digital marketing
อืมออนไลน์ต้องมา
มันจะต้องมีเรื่องของแอปพลิเคชันพัฒนาแอปพลิเคชัน
ค่ะ
พัฒนาเรื่องการจัดส่งโลจิสติกรักษาคือสมัยนี้นะ ถ้ามีคนมาปรึกษาผมว่าทำธุรกิจอันนี้ดีไหม
ค่ะ
ถึงแม้ผมจะไม่รู้ว่าเขาทำอะไรแล้วงงๆเนี่ยผมถามคำถามเดียวนะว่าธุรกิจคุณเนี่ย เข้ามาอยู่ในนี้ได้ไหม เช่นคนเข้ามาตรวจสอบได้ไหมเข้ามาซื้อผ่านนี่ได้ไหมเข้ามา
อา
ถ้าไม่ได้อย่าทำ
ค่ะ
ผมวินิจฉัยง่ายๆแค่นี้นะเพราะมันจะเป็นอินโนเวชันในยุคใหม่คือทุกอย่างมันต้องมาอยู่ในนี้หมด
อือฮึ ค่ะอือฮึ
ไม่มีอยู่ในนี้มันทำไม่ได้
มันไม่เหมาะกับโลกยุคนี้
ถูกต้องฮะอะไรก็แล้วแต่ทุกประเภทถ้าคุณไม่สามารถพามันให้คนมาเสพในนี้ได้คุณเห็นไหมแต่นี้ทีวีอ่ะ
อ้อ ค่ะ
ดูผ่านออนไลน์ดูช่องนี้ผ่านมือถือดูช่องนี้มันจะต้องขึ้นคู่เลยเวลาโปรโมชั่นโปรโมทออกมาเนี่ย ทุกช่อง
พวกสื่อดั้งเดิมต่างๆโทรทัศน์วิทยุแม้แต่ของเราเองก็ดูผ่านเฟซบุ๊กได้ดูผ่านออนไลน์ได้อา
ใช่ ถ้าคุณดูผ่านทีวีคือดูช่อง30สมมตินะ
อาค่ะ
ช่อง30 นะ
ช่อง 33
ช่อง33สมมตินะแต่ถ้าจะดูผ่านออนไลน์ให้กดแอปพลิเคชันก็เป็นชื่อเขาเนี่ย
อาได้เลย อา
33แอปสมมตินะ
อา
เห็นไหมเขาจะต้องโปรโมทคู่กันเพราะว่าอะไรโลกมันคู่ขนานแล้ว
ๆใช่
เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่พาเข้ามาในเนี้ยแต่ถ้าจะเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยมันก็ต้องทำมากกว่านี้
ค่ะ
ก็คือคุณต้องมีแนวคิดที่มันแก้ปัญหาคนบน สังคมหรือบนโลกนี้ได้
ค่ะ
สองก็คือคุณต้องมีช่องทางในเรื่องการนำเสนอการจัดจำหน่ายหรือการนำเสนอเนี่ยผ่าน digital marketing
อือฮึ
แล้วต้องนำพาเข้ามาสู่ตรงนี้ได้เสมอ
อยู่ในมือถืออยู่ในคอมอืม
จริง ฮะต้อง มือถือเนี่ยเป็นท่าบังคับเลย
อะฮะ
อะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่สามารถเข้ามาสื่อสารในนี้ได้เนี่ยน่าจะ
ไปไม่รอด
ไปไม่รอด
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นสตาร์ทอัพจึงมีข้อจำกัดอยู่บ้าง ตรงที่ว่ามันอาจจะต้องท้าทายแนวคิดใหม่ๆ แล้วก็ต้องมีทางเลือกใหม่ๆ ที่คิดว่ามันตอบโจทย์คนได้
ค่ะ
ใช่ไหมทีนี้เมืองเราต้องยอมรับว่าโดยสภาวะแวดล้อมเนี่ยมันยังไม่เอื้อ
อื
มากนัก เพราะนั้นมันก็จะเป็นสตาร์ทอัพต้องเป็นสตาร์ทอัพแบบไทยๆ
ม ต้องเริ่มต้น
ต้องใช้คำนี้
ค่ะฉะนั้นพวกเราทุกคนต้องมานึกย้อนดูนะคะว่าถ้าใครคิดอยากจะเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยมีในสิ่งที่อาจารย์วสันต์บอกหรือยังไม่ว่าจะเป็นแนวคิดไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ถ้าไม่มีคุณต้องไปเติมนะอาจารย์นะ
ครับ ครับครับ
ถ้ายังไม่ครบยังไม่มากพออาจจะไม่สมบูรณ์นะแต่ยังไม่มากพอก็ ใจเย็นๆหน่อยไหมอาจารย์
คอนเซปต์ใช่ใช่คือคอนเซปต์ของสตาร์ทอัพเนี่ยเงินทุนไม่ใช่ปัญหานี่หลักการของเขานะ
อ่าฮะ
คือถ้าแนวคิดดี ถ้าแนวคิดดีมันมีคนพร้อมจะซื้อทั้งที่ยังไม่ได้ตั้ง
อ่า ยินดีซื้อ
ใช่ฮะในระดับโลกในพวกสตาร์ทอัพที่เป็นหนุ่มๆสาวๆเนี่ยพอแนวคิดดีปั๊บเนี่ยเขาจะไปหาคนร่วม
ใช่ใช่ใช่ ออกทุนนายทุน
ขอลงทุน
อื
มันจึงเป็นเขาจึงมีจะมีคนที่พร้อมจะลงทุนกับตรงนี้
ม ค่ะ
กับอันหนึ่งพอคนลงทุนกับตรงนี้ให้พับเนี่ยแล้วต่อไปพอมันเติบโตมันก็มีคนพร้อมจะซื้อ
นี่บริษัทปุ๊กก็เคยมีคนเสนอจะมาลงทุนให้นะฮะใช่เมื่อ
ใช่ไหมมีคนจะซื้อเออเนี่ย
10 ปีที่แล้ว
ใช่
น่าจะขายไปแล้วซะ <laughs> เอาละค่ะแม่วันนี้เวลาหมดแล้วนะเดี๋ยวเรามาติดตามนะคะกับอาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์ใน106กูรูทอล์กได้ใหม่คราวหน้าคราวนี้ก็ขอบพระคุณอาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์มากค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ